เบิ่งดูเอาวิวมาให้เบิ่งพี่น้อง วิวบีคอนพาร์คอยู่ใกล้ๆบ้านประชนเด้อ ฮู้ว่ามาหยังแหน่สิมาเก็บเห็ดหูหนูเด้อจ้า มาเด้อบัดนี้สิพาไปเก็บเห็ดหูหนูหูหนู เห็ดหูหนูอยู่ในป่านี่พี่น้อง มาเก็บกับน้องเจ๊กจ้า เห็นแล้วแต่ว่าอันนี้มันอยู่ต่ำ
What?
อันนี้มันอยู่ต่ำก็เลยบ่เอา นั่นไงลูก นี่นี่นี่ เบิ่งหน้าเห็ดหูหนูเด้อนี่
There. I don't touch.
ตายหมด
Ew.
Touch it. Whoa.
Hello everyone. สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไปเก็บเห็ดหูหนูกันครับ เห็ดหูหนู or wood ear or fungi normally comes out in January to February. It can be picked in its dry state and be rehydrated when needed or picked fresh and dried at home. Jelly ear or wood ear is fairly common in the U K. It is usually found in cluster drooping from dead and dying branches. You can find it in January to February. Did you know wood ear can freeze solidly and then thaw out and continue to grow?
กะมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะจ้าที่ได้มาเก็บเห็ดหูหนูนำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนะจ้า ป้าชนเพิ่นพามาแล้วก็หมู่ป้าชนอีกคนหนึ่งก็พามาเนาะจ้าก็เลยได้มาเก็บนำเพิ่น เห็ดหูหนูเพิ่นขึ้นมาในต้นไม้แบบนี้จ้าพี่น้อง เบิ่งลักเบิ่งป้าชนก่อนนั่น อันเพิ่นขึ้นมาในต้นไม้ที่แบบเพิ่นใกล้จะตายแล้วนะจ้าหรือว่าต้นไม้ที่เพิ่นล้มจั่งซี้นะ เพิ่นขึ้นมาหลายหลายสดคัก
หนาวมือละ <laughs> คนมาเก็บเห็ด
พู้นน่ะผู้ซอยก็มีมันหลายหลายจ้า เก็บกันบักอย่างม่วนเลย มาให้เบิ่งใกล้ๆจ้าว่านี่ล่ะเพิ่นขึ้นมานำต้นไม้แบบนี้ล่ะพี่น้อง สะออนคัก หลายแรงจ้า พู้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเบิ่งเด้อ ดอกสดๆ คือปกติเคยเก็บแต่อันเคยบ่ได้เคยเก็บดอกเคยไปซื้ออยู่ในตลาดเนาะจ้า แล้วมาเก็บสดๆในป่าแบบนี้เลยก็เลยโอ้ยดีใจหลายจ้า เราเก็บแบบสดมาแบบนี้เราก็มาล้างแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้กินได้โดนเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าเราจะเอาตากแห้งก็ได้จ้า เอาตากแห้งไว้แล้วก็เก็บไว้เฮ็ดกับข้าวกับเก็บไว้ได้โดนคือกันจ้าพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณป้าชนจ้าที่แบบพามาเก็บเห็ดในมื้อนี้เด้อจ้า เบิ่งป้าชนเพิ่นก็ได้หลายหลายนะจ้าพี่น้อง เพิ่นเก็บคราวเดียวเพิ่นก็ได้หลายหลาย
สายเติบ แต่กำนึงละเนี่ย หลาย
เบิ่งเก็บบ่ทันแห้งก็มีเบิ่งเด้อ เบิ่งเพิ่นแห้ง ดอกบักใหญ่หนึ่งแห้งหมดพี่น้อง เบิ่ง โอ้โอ้หล่นหล่น Picking up the ready.
เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู
เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยจ้า มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปกับน้องเจกนะจ้าพี่น้อง เบิ่งหน้าคนเตรียมพร้อมจะเป็นพ่อครัวน้อยให้แม่พินมื้อนี้เด้อจ้า มาเริ่มต้นเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปนำกันเด้อ
ไก่ chicken. เห็ดหูหนู fungi. ขิง ginger. หอมหัวใหญ่ onion. ต้นหอม spring onion. พริกหยวก pepper.
Pepper.
กระเทียม garlic.
Show on the camera. No.
ข้าวไก่ครับ ใส่กระเทียมลงไป กินใส่ไก่ลงไป
ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ
ใส่ขิงลงไป
แม่พินจะใส่ขิงลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยผัดให้สุกนะคะ
ซีอิ๊วขาว
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอย
ใส่รสดีลงไป
น้ำตาลหนึ่งช้อนชา
น้ำตาลหนึ่งช้อนชา
Not too much. หอมหัวใหญ่ All of them.
มีท่ามีทางด้วยนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้
ลงไปใส่น้ำลงไปนิดนึง What? คนคนคนใส่เห็ดหูหนู
วันนี้นะคะ เห็ดหูหนูจ้า
ลงไป
พริกหยวกนะคะ
Is chicken cashew?
No.
ใส่ต้นหอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กับข้าวฝีมือน้องเจกจ้า มื้อนี้เฮาเฮ็ดไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูจ้า มาชมความแซ่บได้เลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ
Stir fried chicken with ginger and fungi. เสร็จแล้วครับไก่ผัดขิง With เห็ดหูหนู ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks ก็ส่งมาได้นะครับ Thank you for watching. We have Super Thanks now. You can support Norro and me by sending Super Thanks or Super Sticker. Please don't forget to subscribe. Thank you.